ทำไมวอเรน บัฟเฟตต์ขายหุ้น Apple ออกไปนะครับ แล้วก็ถือเงินสดมหาศาลนะครับ ก็เร็วๆนี้นะ Berkshire นะครับเพิ่งจะประชุมนะครับ แล้วก็ปรากฏว่า รายงานผลประกอบการนะครับ ก็เห็นว่าหุ้นอันดับหนึ่งนะครับที่บัฟเฟตต์ถือก็คือ Apple นะครับ ถูกขายออกมานะครับ ในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ปู่บัฟเฟตต์เนี่ยมีเงินสดเหลืออยู่ในมือ ผมคิดว่าน่าจะเกินหก หกล้านล้านนะครับ ก็คือมากกว่างบประมาณประเทศไทยทั้งประเทศนะครับในหนึ่งปีนะ ก็สาเหตุที่ปู่บัฟเฟตต์ขายนะครับ แกก็ได้พูดในที่ประชุมนะครับว่าขายเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับ แต่ว่าก็มีคนวิเคราะห์ไปนะครับว่าเป็นเพราะว่า Apple เนี่ยมาเริ่มเริ่มที่จะ บริษัทอื่นเริ่มที่จะมีเทคโนโลยีที่เท่าทัน Apple นะครับ แล้วก็ตัว Vision Pro หรือว่าแว่นของเจ๊ไฝเนี่ยนะ ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อย ดังเท่าไหร่เนาะหรือว่าอาจจะอยู่ในวงจำกัดยังไม่ได้ เข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนเงินที่บัฟเฟตถือไว้เยอะๆเนี่ยก็ยังเป็นข้อสงสัยกันนะครับว่าทำไมต้องถือเงินเยอะขนาดนี้นะทำไมไม่จ่ายปันผลออกมานะ ซึ่งเราก็คงต้องสงสัยกันต่อไปเนาะนะครับ ก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าผมก็จะมารายงานนะ ก็ฝากหนังสือนะครับ เปลี่ยนชีวิตการลงทุนด้วย วี ไอ Habit นะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ หรือว่าออนไลน์ก็ได้ ซี เอ็ด ออนไลน์อะไรได้หมดนะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ ถ้าสนับสนุนกันก็เลี้ยงกาแฟกันแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน หรือ ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ดูรายละเอียดได้ที่เพจที่หน้าช่อง Channel นะครับ สวัสดีครับ